กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่แล้วขอขวดของเราขอควายเท่าหน้าขอคนคุงพังคอละครังข้างฝา นองูใจกล้าจอจาชาย ทอสิงตีดังชอช้างวิ่งหนีชอโซ่ล่างที่ชอกระเชอคู่กันแล้วผู้หญิงโสภาลอชดาสัวค่ะรอประตักหุนหารพอหายเข้ามาหลอกนวันทูหน้าค่ะเขาเข้าเดินย่องนอนเลนไม่มองนอเด็กตัวมีมนตอเต่าดังตุงเขาหุงแบกขลุนทอ หารอดทนเขาลงคนนิยมนอหนูผักไกวบอลไม้ทับถมปอปลาตากลมเขาเพิ่งทำรังพอฝาโลนทานพอพานวางตั้งพอฟังสะอาดพอสำเภากลางใบมอมาคลุกคลักโดยยาวเขี้ยวยาเลยพอเรือลายปลาไหลพอลิงตาลาวโบแดงดงยาสอสลาเงียบเงาสอสีหนวดยาวพอเสือดาวพระนองพระหีใสฮะตาตุลาข้าวพยองเอาอ่านเนี่ยนอฮอนึกหัวตาเตออิจฉา